สวัสดีครับผมครูจันให้ฟรีสไตล์นะครับ นะเดี๋ยวมื้อนี้ใส่ภาษาศรีสะเกษได้จักหน่อยนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาส่ามข้าวครับนะหรือว่ามาดำนาซ่อมเสริมนะครับนะ <coughs> หลังจากที่ดำไปในสัปดาห์ก่อนนะครับ แล้วก็มื้อนี้หยุดยาวอีกแล้วครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับวัน เฉลิมพระชนมพรรษานะครับ พระเจ้าอยู่หัวรอสิบของเรานะครับ วันนี้ก็เลยพาครอบครัวมาเช่นเคยหยุดหลายวันก็จะพามา ลงหน้านะครับ ลงไฮลงหน้ากันนะครับน้องมื้อนี้ไปครับไปเบิ่งครับ เนี่ยครับผมก็รถมาจอดไว้นี้นะครับ ผมนี่ครับ เห็นไหมครับที่ดำไป ในสัปดาห์ที่แล้วที่หยุดหามือนะครับ ผม เขียวแล้วครับงามกำลังงามเลยครับ ผม อ่าเพราะว่าหน้าเพิ่นแถวนี้เพิ่นมีน้ำนะครับ แต่ว่าทั้งทั้งราศีผม หน้าผมเองบ่มีผมก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดก็เลยบ่ได้ถ่ายหน้าเจ้าของมาเลยครับเพราะว่าเฮ็ดไปก็เท่านั้นมันเฮ็ดบ่ได้นะครับ มันเฮ็ดบ่ได้เพราะมันแห้งนะครับดินมันแห้งอีหลีครับบ่ซุ่มเลยครับแถวบ้านผมราศีนะครับอำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มันแห้งแล้งแห้งโพดครับมันก็เลยสามบ่ได้สามเขาบ่ได้แต่ตัวนี้เพิ่นมีน้ำเห็นบ่ครับนี่ นี่เพิ่นมีน้ำแน่อยู่ก็เลยมาสามเห็นบ่ครับเห็นบ่ต้นนั้นที่สามไปนะครับเขียวกำลังเขียวงามนะครับ อ่า เดี๋ยวยางมาเบิ่งอีกอันนึงเพิ่นกำลังตัดใบเขาไปครับ ทีนี้เพิ่นสิบ่ใส่สารเคมีครับเพิ่นจะ ใส่ ตัดหญ้าไปให้งัวเอานะครับเพราะว่าเขามองไหนมันบ่ขึ้นเพิ่นก็สิตัดใบเขาครับอันไหนมันสูงเกินไปเพิ่นสิตัดใบเขาแบบนี้ครับตัดให้เตี้ยนเลยครับ ตัดให้สั้นเลยนะครับพอตัดแล้วมันนี่ให้มองกำลังขึ้นมานะครับ อ่ามันกำลังขึ้นมา มันขึ้นมานี่ก็ มันก็สิต้นเขาสิบ่สูงมากก็สิห่วงก็สิใหญ่ครับหนักดีครับอันนี้ คัน บ้านไหนเลี้ยงงัวเป็นอาชีพนี่ควรจะเฮ็ดแบบนี้นะครับนะ ในการที่ ตัดใบเขาแบบนี้แต่ผลผลิตดีครับรับประกันได้นะครับผม นะอันนี้พาเบิ่งทงไฮตรงหน้าครับสวัสดีวันหยุดสี่วันนี้นะครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับวันนี้ถ่ายทำหน้าวันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะ นะวันที่ยี่สิบแปดถ่ายทำอยู่ในขณะนี้ นี่ครับมองนี้ครับวันท่านในสามไม่สิมาสามมือนี้แหละครับเดี๋ยว เอาไอ้สาดหรือเสื้อนะครับไปให้ลูกสาวก่อนห้องอยู่พุ่น มานํมือนี้บอกให้อยู่เฮือนกับบ่อยู่ครับ เออเลย ลูกสาวบอกเก่งครับนี่สามขวบกลัวบอกเก่งเก่งเนาะ ให้ก็เก่งครับนี่ ปวดในขนมมาบักหลายนี่พุ่น
คุณปู
เป็นมาหน้าเอาเดี๋ยวปูสาดให้เพิ่นก่อน ช่วงนี้ก็บ่มีคลิปหยังสิลงครับเพราะว่าเมื่อคืนก็ตีรถมาจากโคราชมาฮอด ฮอดเฮือนกับประมาณตีหนึ่งกว่านะครับตีหนึ่งครึ่งนะครับไปหับเมียกลับมานะครับเพราะว่าอยู่คนละจังหวัดนะครับ อ่าเมียทำงานอยู่พุ่นก็เลยพามื้อนี้พาเบิ่งการ เบิ่งไฮ่เบิ่งนากันแล้วกันเนาะครับเนาะสำหรับอ่า อ่าบ่มีคลิปหยังครับดีกว่าอยู่อยู่ซื่อถ่าย ไว้ลงเล่นๆไปนะครับเนาะ เนี่ยครับก็ก็หน้าตัวเก่าแหละครับหน้าที่สูบน้ำออกนะครับนะ แต่ว่าไฮ่นี่งามแฮงครับนี่ ไฮ่นี่งามเขาขึ้นดีเลยที่เอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งนี่อะไรนี่จำได้บ่ เครื่องสูบน้ำสูบไปนี่เพราะว่าไฮ่นี่มัน ไฮ่นี่มันได้ก้อนแม่นบ่ล่ะมันได้ก้อนแล้วก็เลยสูบจากไฮ่นี่ไปไฮ่นี่นะครับนี่ครับ นี่สม่ำเสมอดีครับเขามาฮะสม่ำเสมอสวยงามเลยนะครับ เห็นบ่นี่มาเบิ่งต้นเขาสม่ำเสมอดี นี่แหละครับไฮ่นี่แหละครับที่ที่ว่านเขามาน้ำว่านมีน้ำว่านทิมไว้นะครับเพราะที่เขาแซ่เขาปลูกกันบ่แซ่เขาปลูกแล้ว แล้วก็เซอร์มาทิมไว้ในกระสอบอ่าคืนหนึ่ง พอพอเฮ็ดไว้แล้วแล้วก็มาว่านลงน้ำอีกแซ่ทิมไว้อีกคืนหนึ่งก็สูบน้ำออกแค่นั้นแหละครับเท่านั้นแหละได้ผลแบบนี้ครับเท่าที่เห็นนะครับเห็นบ่ อ่าคล้ายๆกับการตกกาสมัยก่อนนั่นละนะครับนี่ การตกกาสมัยก่อนให้นี่สิงามกว่าหมู่แต่ให้คุณยาหลายไปหน่อยแต่ด้วยพื้นเพอาจสิให้นี่อาจสิ บ่มีหญ้าอยู่แล้วหรือเปล่านะครับนะก็เลยเฮ็ดให้ต้นแต่ว่าผมมักนึงคือเขามันเสมอกันดีครับมึงติล่ะ สม่ำเสมอกันมากเลยนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวยางเข้าไปข้างบนก่อนครับสิไปสามเขาไป นะครับเดี๋ยวไปสามเขามองที่มันไทยเห็นมองหันล่ะมองเว่อเว่อใหญ่ๆนั่นนะครับ มองเว่อใหญ่ครับจ้า ฮ่าฮ่า เอาอยู่นี่เด้อ เอาได้บ่
นี่มันแฉบเลย
อะไรอยู่นี่เด้อ
นี่มันแฉบ
กินขนมอยู่นี่เด้อ
นี่มันแฉบ
จ้าจะแซ่บกว่ากินลูกอ่าโอเค
มันก็แฉบ
อันนี้ครับครูดวงมันกลับมานะครับมาจากโคราชมันขึ้นด้วยกันนะครับพากันนอนบ่หลายเป็นไดเหมือนนี้ แต่กลับมาคือเก่า อ่าข้างก้อนมันเฮ็ดไปเพิ่น จมนะครับว่าปวดแข้งปวดขานะครับอาการหนัก <laughs> วันนี้เพิ่นก็เลยมาลองใหม่ เป็นจังไดมื้อนี้มาลองใหม่สิผ่านบ่มื้อนี้
จาก
จักเออบ่ฮู้นี่แหละครับมาคนที่บ่ค่อย มีกล้ามเนื้อนะครับคันมาเฮ็ดมันก็จะเป็นจังซี่แหละครับเพราะว่าคนเฮาบ่เคยเนาะ คันเคยมันก็จะบ่เป็นหยังนะครับอย่างผมนี่ก็ เคยเรื่อยอยู่ก็เลย ก็เลยบ่ค่อยเป็นหยังปานใดนะครับ
มีอยู่แต่ว่ามันขึ้นโลกขึ้น
อันนี้ครับเห็นบ่ครับนี่นี่ล่ะครับมื้อนี้สิจัดการหม่องนี้ครับ สีดำแห้งๆนี่ล่ะซุ่มๆนี่เลยครับอ่ามันก็บ่แห้งหรอกครับดีกว่าแถวบ้านผมอยู่ แต่ถือว่ามีมีถือว่าชุ่มนะครับถือว่าชุ่ม ถือว่ามีน้ำขังน้อยๆบ้านผมเฮ็ดหยังบ่ได้เลยตอนนี้คือนะครับฝนตกกับอ้อมแอมทางอำเภออื่นนะครับแต่อำเภอราศีสไลย บ่ตกครับแต่ว่าตกอยู่บ้านอื่นก็ตกอยู่ในอำเภอใกล้เคียงอุทุมพรแม่งสัน แต่ราศีตอนนี้แห้งนะครับเขาโดยเฉพาะเขาผมเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ คันเฮ็ดไปก็เสียแห้งที่มันซื้อจักสิไปเฮ็ดหยังดินมันเป็นดินมันในแห้งครับดินมัน มันบ่ได้ซุ่มแนวนี้คันซุ่มแนวนี้ก็เป็นตาเฮ็ดอยู่นะครับก็รอเฮ็ดไปแล้วก็รอฝนนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผม พาไปหา เป็นว่าย้อนกาเนาะ ย้อนกา อ่าเดี๋ยวมองไหนมันหนาๆก็สิเอาไปคือเก่าแหละครับเอาไปดำนะครับเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวถอนตัวนี้ก่อนมันใหญ่โพดนี่ ถอนได้บ่มือเดียวบ่ได้เด้เอาเดี๋ยวถอนตัวนี้ก่อนครับ มองหันพอนะที่ผมถ่ายเบิ่งตอนแรกครับพอมันมาตัดไปมือก่อนนะครับเห็นบ่ครับแท่งยอดขึ้นมาแล้ว อันนี้แหละผมก็อยากได้เครื่องตัดหญ้าอยู่เดี๋ยวปีหน้าผมสิซื้ออยู่อีหลีละ แต่ปีนี้บ่ทันพร้อมเรื่องสถานะการเงินบ่ค่อยดีนะครับเบิ่ง YouTube ไปได้หลายแหน่ครับสิได้พอได้เอาไปซื้อนะครับ ถ้ามันเบิ่งหน่อยหลายมันก็บ่ได้เงินนะครับ ได้แต่พอได้ค่าขนมลูกก็บ่ไหวนะครับ <laughs> แค่ดีก็บ่ถ่ายแหละครับเอ้าถ่ายให้เบิ่งไปครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมหาย้อนกาก่อนครับ <coughs> มาครับดำนาครับ นี่ครับได้กามาหน่อยหนึ่งก็เลยมาสาธิตเบิ่งก่อนนี่ครับหยิบสักสามต้นสี่ต้นก็พอนะครับ อันนี้ก็ดำไปหลายคลิปแล้วแหละแต่ว่าก็ดำอีกว่าเป็นหยัง <laughs> บ่มีคลิปถ่ายครับช่วงนี้ถ้าอยู่ถ่ายคลิปหยัง <laughs> มันมีเวลาไปท่องหลายท้ายเลยนะครับนะ นะครับกดบักปิดหัวแม่มือครับตัวนี้เพราะว่าบ่ปิดกับบ่ได้นะครับ ว่าดินบ่คือกันบางดินมันจะ ดูดนะครับแต่ดินนี่เป็นดินทรายนะ นี่ครับก็ปิดหัวแม่มือให้เรียบร้อยนะครับนี่ระยะห่างก็นี่แหละครับประมาณคืบหนึ่งนะครับเนาะ ก็สิพอดีพอดีนะครับเพื่อให้มัน พอดีพอดีเพื่อให้มันใน แต่ก็นะครับสวยงามนั่นเองนะครับ เขาแต่ก็ดีมันก็จะได้ผลผลิตหลายนะครับ ถ้ามันทีกันมันก็บ่ได้ ถ้าภาษาบ้านผมเอิ้นเขามากาบ่เขามากาคือเขาบ่แตกนอไอ้เขาบ่แตกก้อครับ บ่แตกก้อผลผลิตก็บ่ได้ก็เอาง่ายๆเขามันกระแดงแหละเอาง่ายๆอ่าครับมันกระแดงมันก็บ่ขึ้นนะครับ นี่ครับ การดำนาอาจจะบ่ค่อยสวยนะครับแต่ว่า ถ้ามันติดหากแล้วมันก็จะจะขึ้นเด้งมันนะครับนะ โอเคเดี๋ยวทำหน้าก่อนเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งครับเป็นช็อตๆไปนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวถ่ายเป็นช็อตๆไปแล้วก็สิดำให้มันหมดก่อนเหลืออยู่ สามสี่ต้น <laughs> ก็สิได้ตั้งใจเฮ็ดแล้วก็สิบ่ได้ถ่ายอีกเดี๋ยวและใกล้ใกล้สิแล้วครับใกล้สิแล้วเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะครับ อ่าวันนี้มาภาษาศรีสะเกษแน่ผสมร้อยเอ็ดไปแดตัวทีตัวแดนนะครับ เพราะว่า มันก็ ใส่หลายภาษาภาษาอีสานเท่านี้แหละนะครับเนาะอ้าวนี่ครับดำ อ่าโอเคเดี๋ยวผมไปหากาต่อครับอ่าโอเคครับผมไป ดึงครับดึงนี่ครับหากที่สวย ครับหาหมองในหน้าหนา เนี่ยมันหน้าหนาแห้งหลายมันก็บ่ขึ้นนะครับมันจะต้นมันสิกระแดง ต้นมันสิบ่เจริญเติบโตนะครับ อ่า เวลาผ่านไปก็ได้หลายเติบแล้วครับ มองนี่ดีมันมันหายากครับเนี่ยกะ อันนั้นผมดำไปไกลสิหมดละอันนี้ เมียเพิ่นดำนะครับ ก็เดี๋ยวเอานี่ก่อนนะครับอ่ะโอเค <laughs> ถ่ายไปแต่ละช็อตครับ เออไล่เบิ่งเล่นๆไปเผื่อมีคนเบิ่งให้นะครับเผื่อ อ่าครับแล้วแล้วก็สุดแล้วครับสุดแล้วดำมาสุดแล้ว นี่ เหลือโซนผุนในบาทนี้เหลือฟังผุน นะครับเมียกำลังดำอยู่นะครับมันอยากต้องหากาครับ ต้องย่างหามองนี่ก็แล้วล่ะเดี๋ยวจะไปขุดบางหันให้เพิ่นมีว่าเพราะว่ามีหญ้าหวายครับ แล้วก็มองนี่ต้องขุดดีครับอ่ะโอเคไปครับ โอ้ยนะครับทั้งแดดทั้งร้อนนะครับ <laughs> ทั้งแดดทั้งร้อนเลยนะครับขุดดินครับผม เนี่ยขุดดินตรงนี้ ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ ใหญ่พอสมควรนะครับ เออ โอเคมันไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะแต่ว่ามันมันห่อนมากกว่านะครับ เฮ้ยเศร้ามีแห้งก่อนครับ ห่อนแห้งครับพี่น้อง เศร้าผมจะเข้าก่อน บ่ไหวบ่ไหว อ่าทางนั้นก็เป็นแผนกดำอย่างเดียวนะครับผมก็ขุดอีกประมาณนี้จนหอดนี่แหละครับนี่ ก็จะแล้วนะครับแต่ว่าผมทำเป็นแผนกดำนะครับเดี๋ยวซูมไปเบิ่งกัน <laughs> นางดำแล้วครับพี่น้อง นางดำแล้ว นะครับนางดำ เออ <laughs> ธรรมดาแหละครับมันห่อนแดดเนาะก็อยากแล้วก็อยากกลับไปพักผ่อนนะครับ <coughs> เอาครับบัดนี้มาสู่ต่อไปครับ เรืออะไรเติบอยู่เด้อ พูน <laughs> โอเค โอเคครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> ห่อนแห้งครับนี่เที่ยงวันเป๊ะเลย อ่าพอเที่ยงปั๊บนี่แดดมันก็แห้งครับผมบ่ไหวสู้บ่ไหวครับ หามาเมื่อยบ่บ่เมื่อยเมื่อยหยังหรอกครับเมื่อยในแดดครับยิ่งอากาศร้อนแห้งน้ำ เหงื่อเขายิ่งไหลหลายปะนี่น้ำออกจากร่างกายหลายบ่ไหวนะครับ เพลียเลยครับผม อ่าแล้วเดินทางกลับมันก่อนครับเนาะ โอเค ไปย่างไป คุณยายหาแม่ผมไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับอย่าลืมสนับสนุนกันและกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะกันนะครับผมครูจันไหฟรีสไตล์เอ่ยเข้ามาสวัสดีนะครับเนาะได้เจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกันอย่าลืมจะทิ้งกันครับเบิ่งให้แนมแน่ด้วยครับเด้อบ๊ายบาย